ครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับบรูไน จากขวาไปซ้ายนะครับ กริดให้ช่องมาปิยวัฒน์ตวัดยิงแล้วหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหไทยได้ประตูขึ้นนำจากปิยวัฒน์เพชรน้อยครับ
อืมนับหนึ่งแล้วครับยี่สิบแชมป์อาเซียนด้วยครับปิยวัฒน์นี่คือการติดชุดใหญ่ครั้งแรกดูครับจังหวะยิงหักข้อ พลิกหนีมาแล้วยิงย้อน ทางอาบูยาซิดเข้าไปเลยนะครับ
โยกมา มีเพื่อนออมหลังกิดเข้าซ้ายยิงติดมือครับโอ้โห ให้มาครับธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์เหมือนสีจากธรรมศาสตร์เซนดึงเข้าซ้ายยิงครับโอ้โหลูกนี้เกือบได้ครับ
อืมจังหวะความสามารถเฉพาะตัวครับโอ้สเต็ปเท้านี่นี่ครับหลงเลยครับแนวรับแล้วซ้ายจะยิงที่เสาแรกแต่ว่า
มาใหม่ครับชวลาให้ธีรพัฒน์คึงชวลาจ่ายต่อ บอลต้องกลับมาครับธีรพัฒน์ดึงมาแล้วเข้าขวาติดมือครับโอ้โห ไปกับบอลได้ดีครับธีรพัฒน์เหมือนสี คิกอินของทีมไทยครับธนโชติให้ แล้วพีรพัฒน์คึงมาดึงเข้าซ้ายยิงติดขาครับโอ้โห หลายเซฟแล้วนะครับห้านาทีแรกผู้รักษาประตูบรูไนบรูไนออกบอลมา เคาะกับอาซิซามแล้วจ่ายต่อจังหวะได้ยิงครับติดมือเจริญพงศ์ครับแม่ โยกอยู่แล้วมาถึงธนโชติครับ ธนโชติให้กับ ธีรพัฒน์แล้วธนโชติได้ยิงครับโอ้จังหวะประสานงานกันเกือบได้ลุ้นครับ บีบมาได้ธีรพัฒน์ไหลมา ชวลาต้องคืนแล้วพีรพัฒน์ยิงติดครับ แล้วดักไว้อีกทีหนึ่งให้ชวลาขวาครับแม่ แล้วให้กับอธิพงศ์อธิพงศ์จ่ายต่อธนวัฒน์ดึงเข้าขวาแล้วได้ประตูไป สองศูนย์ ครับโอ้โหเป็นพิชยุทธกิติพานุวงศ์ครับไทยนำ สองศูนย์
อืมเป็นสองผู้เล่น จากแบล็คเพร์ลครับเดี๋ยวดูครับอธิพงศ์ครับจ่ายให้แล้วพลิกสวยเลยครับธนวัฒน์เปิดมาตามสูตรที่เสาสองครับให้กับพิชยุทธโล่งๆแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ
บอลที่อมรินทร์อมรินทร์ดึงเข้าสายจ่ายต่อแล้วธนวัฒน์ตอกส้นครับโอ้โหบอลติดเซฟ ให้ต่อมาอธิพงษ์จับ แล้วจะหักกลับมาที่อมรินทร์ อมรินทร์ล้อขวาลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห ให้กับณรงค์ศักดิ์ จ่ายต่อมา ปิยวัฒน์แล้วไหลหลังมายิงติดครับณรงค์ศักดิ์ครับ ส่วนใหญ่ แล้วปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์ไหลกริดยิงติดอีกแล้วครับต้องเคลียร์ออกหลังไปก่อนนะครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ณรงค์ศักดิ์ให้ปิยวัฒน์ต่อมาที่ณรงค์ศักดิ์ณรงค์ศักดิ์ดึงขวาแล้วโลกิช็อตชาครับโอ้บอลยังไม่คาบเส้นนะครับ มีชวลามาช่วยสกรีนให้ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์จะยิงซ้ายแล้วได้ประตูครับโอ้โห แต่งจนได้เหลี่ยมแล้ว กดเข้าไปเลยครับ สามศูนย์ จากธีรพัฒน์เหมือนศรี
แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยครับเจ้ามอนหลบหนึ่งจังหวะแล้วเนี่ยครับทำให้ เกมรับแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยไปเสียจังหวะไปก่อนนะครับมาแต่งจังหวะหลังยิงนี่ก็เรียบร้อยเลยครับ
พิชยุทธจ่ายแล้วธนวัฒน์ให้พิชยุทธยิงติดเซฟครับโอ้โห
ทำขึ้นมาสวยเลยครับเนี่ยวิ่งโยกหลอกแล้วมีจ่ายย้อนมาได้กดซ้ายเต็มๆ
อาทิพงษ์ลากขึ้นมาทางซ้ายแล้วอาทิพงษ์เปิดหักเข้ามาเอาติดเซฟชนเสาอีกครับแม่ยัดขึ้นมาพิชยุทธ แล้วต้องเตะอัดไปก่อนนะครับอธิพงษ์ยังได้อยู่อธิพงษ์จะพลิกมาได้แล้วจ่ายต่อยิง สี่ศูนย์ ครับโอ้โหเป็นธนวัฒน์เกิดบางระจันนะครับไทยนำ สี่ศูนย์
ทีมชาตินัดแรกครับแล้วก็ยิงประตูแรกได้ด้วย ป้อนมานี่เหลือแค่ยิงอะครับทางธนวัฒน์เนี่ยครับดูจังหวะลุยขึ้นมาที่พง เทิร์นหนีแล้วจิ้มลอดขาทางอามิรุนไซยามี่ครับ
ธีรพัฒน์ดึงเข้าขวาแล้วได้ยิงครับบอลติดเซฟ เร็วมาแล้วยิงติดขาครับลูกยิงของเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ยิงอินของทีมไทยนะครับธนโชติสอดแสวงถือหลังกลับมาแล้วยิงเรียกติดนะครับธนวัฒน์ สวนมาจังหวะ ลุยมาลูกนี้ของปูไดแล้วกดเรียกมาหน้าประตูครับแม่ กลับมาที่กริดกริดค่อยๆโยกเข่าซ้ายแล้วลองยิงครับโอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับ
โยกเข้าซ้ายระยะมันไกลด้วยครับ
คืนกลับมาที่กริดกริดอยู่ตรงกลางครับโยกออกซ้ายกริดลองยิงไปติดธนวัฒน์แล้วซ้ำอีกทีติดขาครับแม่ มาที่กริดกริดจ่ายช่องแล้วธนวัฒน์คืนมายิงซ้ายได้ประตูครับโอ้โหลูกยิงของชาวลาศรีอาวุธครับไทยนำ ห้าศูนย์
ไหลให้ของธนวัฒน์นะครับสายเต็มข้อได้ยิงแบบ ข้างถนัดบ้างครับเที่ยวนี้โอ้โห เวียงมานี่ เข้ามุมเลยครับ
อีกของทีมไทยแล้วชาวลาดึงเข้าขวาต้องจ่ายต่อโดนดักอุปูในสวนเร็วมาจังหวะนี้จะยิงติดขาณัฐพงศ์ครับ
หลุดแล้วครับแล้วฉีดยาออกมาปิดมุมได้ดีด้วยครับ
บอลที่ธนวัฒน์เกิดบางระจันธนวัฒน์พลิกออกซ้ายแล้วล้อยิงชนคานครับโอ้โหบอลยังไม่ออก ณัฐพงษ์ให้กับกฤษกฤษจ่ายต่อแล้วธนวัฒน์โอ้โหลูกนี้คลาสสิกเลยครับ ไทยนำ หกศูนย์ ครับจากลูกยิงของธนวัฒน์เกิดบางระจัน
ดูอีกครั้งครับบอลจากกรีดาครับแล้วเปลี่ยนทางนี่หลงทางเลยครับทางอับดุลอาซิม ประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับโอ้แล้วจะมีลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยครับ
โชดลุยขึ้นมาแล้วโดดขวางอยู่พลาดไปครับ จังหวะจ่ายต่อมาแล้วได้ยิงโอ้โห ได้จบอีกแล้วนะครับฟิตราตุลเซฟ
ดูอีกครั้งครับ นี่ไงครับได้ฉีดยาหนึ่งครั้งครับ
บอลอยู่ที่ชาวลาครับมาที่ธนวัฒน์ให้ชาวลา แล้วยกมาจังหวะชาวลาเสียวุฒิยิงได้ประตูครับโอ้โห เจ็ดศูนย์นะครับทีมไทยนำบรูไนไปแล้ว
อืมเป็นบรูไนเองที่ตอนนี้รับเริ่มจะเดินขึ้นมาสูงนะครับชวาลาศรีอาวุธบอลยกมาแล้วซ้าย เสาแรกเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ ปั่นของทางชวาลานี่ครับโอ้โห คมกริบเลยครับ
ไปดูอาซิเอาพลาดมาจังหวะยิงของพิชยุทธนะครับไปติดเซฟ อธิพงศ์โยกแล้วหลบมาได้ครับอธิพงศ์บุญพรายเปิดมาแล้วแปดวิ่งได้ประตูครับ แปดประตูต่อศูนย์จากพิชยุทธกิติภานุวงศ์ครับ
โอ้นาทีและประตูตอนนี้นี่มาทุกนาทีเลยครับ โอ้เนี่ยที่พงษ์ ไม่มีชื่อทำประตูครับแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะที่เลี้ยงตะลุยขึ้นมาเนี่ยจ่ายถวายพานให้เพื่อนได้ดีมากครับ เนี่ยครับจังหวะเข้าชาร์จของพิชยุทธดูว่าวันนี้ใครจะแฮตทริกบ้างครับอธิพงษ์ขวาลูกนี้ติดเซฟ
เดี๋ยวจ่ายช่องมาติด อธิพงศ์ให้มาที่อมรินทร์แล้วแปะต่ออธิพงศ์ยิงติดเซฟ กลับมาที่พิชยุทธ ให้อมรินทร์ครับ อมรินทร์จ่ายพีรพัฒน์ลูกนี้แล้วเปิดเข้ามายิงเรียบร้อยครับ เก้าศูนย์ จากอธิพงศ์บุญพรายครับ
สองครับ เนี่ยพีรพัฒน์ดึงจังหวะหน่อยครับแล้วเงยหน้ามานี่ถือว่า เห็นช่องเลยครับผู้รักษาประตู อย่างอบูอบูยาซิดนะครับ มาของเธอศักดิ์ให้ปิยวัฒน์ย้อนแล้วยิงอีกทีก็เรียบร้อยครับโอ้โหสิบศูนย์ครับ เดี๋ยวนี้เป็นณรงค์ศักดิ์วิงวอนครับ ดูอีกครั้งครับบอลจิ้มมาแล้วมันมาเข้าทางพอดีครับขวาวิ่งมาปั่น ถือว่าเฉียบขาดเลยครับของทางณรงค์ศักดิ์กัปตันทีมชุดนี้ครับ
ให้ขึ้นมาแล้วปิยวัฒน์ปิยวัฒน์เข้าขวาแล้วปิยวัฒน์ยิงไปชนเสาออกไปอีกครับ
ปิยวัฒน์เพชรน้อยเนี่ยเอี้ยวตัวแล้วเต็มสามเหลี่ยมเลยครับจังหวะยิง
บอลมาที่เทิดศักดิ์เจริญพงษ์ เทิดศักดิ์โยกเข้าขวาแล้วหักข้อได้ประตูครับโอ้โหสิบเอ็ดศูนย์ครับจากเทิดศักดิ์เจริญพงษ์
อืมได้นับหนึ่งเหมือนกันครับเริ่มจะหลุดไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ยิงดีจริงๆครับหลบเข้าขวาแล้วเรียดเลยครับ มองไม่ทันนะครับยิงฝ่าแนวรับของ เกมนี้นำไปสิบเอ็ดลูกแล้วเอาจ่ายติดติดแล้วกริดกริด ยิงลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับกริด เออ
โยกเข้าสายจ่ายต่อมาเกือบถึงธนโชติ อามีรุนจะหลบมาได้อีกทีหนึ่งแล้วอามีรุนหักเข้ามาแล้วจ่ายต่อจังหวะยิงนัทพงษ์เซไปได้ครับ
ลูกเดียวก็ไม่ยอม
ไอ ชาวลาจ่ายต่อธนวัฒน์ ธนวัฒน์ขึงมาแล้วกิดยิงติดเซฟจะซ้ำอีกทีได้ครับ สิบสองศูนย์ ครับจากธนวัฒน์เกิดบางระจัน
ดูอีกครั้งครับนี่ครับยิงมาเต็มเต็ม ให้กับอมรินทร์ เอาจ่ายเสียครับตัดได้เอาเทิร์นหนีสวยลูกนี้อมรินทร์จะลุยขึ้นมาหลบสามอมรินทร์อมรินทร์แม่ยังดึงย้อนมาตั้งใหม่ครับให้กับทางพีรพัฒน์ พิชยุทธไหลมาแล้วเปิดลูกนี้มาอีกลูกครับพีรพัฒน์แก้ววิไลบ้างครับรอบนี้ สิบสามศูนย์ ครับ โอ้ยิงทะลุจริงๆครับวันนี้
ในรายการนี้ครับอธิพงศ์ตบเข้ามาครับแม่ แล้วยิงซ้ายลูกนี้หน้าประตูครับจดจ่อ อามาริน มาที่พิชยุทธ เล่นกับอธิพงศ์ล็อกยิงก็ติดมือครับ คืนกลับมา ดาตพงศ์ทิ้งยาวขึ้นหน้าแม่ก็เข้ามืออาบูยาชิต แล้วก็เตะเปิดมา จบเกมครับ เป็นทีมชาติไทยนะครับ ประเดิมสามคะแนนแรกใน ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นะครับเอาชนะบรูไนไป สิบสาม ประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ทำให้สองนัดแรกในกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงก่อนเลยนะครับ มีสามคะแนนเท่ากับเวียดนามครับแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับ